เฮงเฮง เฮงครับ คิดอะไรอยู่ คิดอะไรอยู่ลูกนั่งทำหน้าหล่อๆไม่ได้คิดอะไรก็นั่งทำหน้าหล่อๆล่ะลูกฮะ ไม่คิดอะไรก็แค่ทำหน้าหล่อก็พอ เนี่ยกินแล้วก็นอนแล้วก็ดื้อ ใช่ไหม กินแล้วก็นอนแล้วก็ดื้อดื้อดื้อเนี่ย ดื้อย่างอ้อมบ้านเมื่อคืนเนี่ย ว่ายางซื้อได้พี่น้องห้อง ห้องย่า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 อยู่อยากหาสาวเด็ ฮะ อยากหาผู้สาวอยากออกนอกบ้าน อยากออกแม่ก็บ่ให้ออกดอก ฮะ หมาใหญ่มันเยอะหน้าบ้านน่ะมันไม่มีสาวหรอก ฮะ สาวไม่มีมีแต่หมาใหญ่ๆมันจะคาบคอเอาน่ะ ฮะ ไม่กลัวเหรอ กลัวไหมลูก นี่ก็คือซองหน้าบ้านเนี่ยพี่น้อง ประตูหน้าบ้าน อยากออก <laughs> ใช่ไหม ฮะ เป็นบ่าวแล้ว เป็นบ่าวแล้วเนี่ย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 บอกก็ยอกเนี่ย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  ชอบปีนทั้งโต๊ะทั้งตู้ทั้งโอ้ยนั่นแล้วว่ารับมานอนไร น่ะ ว่ารับมานอนไรมันก็เป็นทึกเส้นตัวหาวแล้วปะเนี่ย ไม่แต่ยางไม่แต่ห้องกันไปอีกแล้วไปอีกแล้ว โอ้ยอย่างน้อย อันหยังอะไรเนี่ยอาจ้านี่ ฮะ ทำไมหันมาอีกรอบมันอาจ้าแล้วเนี่ย ฮะปิดไว้ เอาปิดไว้ปิดไว้นั่นน่ะ เฮ็ดน่ะ คือไข่เศร้าเลยนี่พากันลูกมะเฮาเนี่ยเนี่ยเนี่ย เนี่ยเนี่ยลูกมะเฮาอย่างแต่เศร้าแต่เสี้ยวแท้ คนสินอนบ่ได้นอนทั้งหมาทั้งแมวกวน นี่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 ค้อนเข่านี่ค้อนเข่านี่ค้อนเข่า ค้อนเข่า หานอนพี่น้อง ปิดไว้ อึปึ้ง หันมาอีกรอบข้าคุยกับเฮง อาจ้าเลยนอนนะอาจ้าเลย เฮง เฮง เฮงเอ้ย เฮ็ดอีหยังนะเสริมหล่อเสริมหล่อเสริมสวยนะลูก เอ้ย ไม่ต้องเสริมเฮงก็หล่ออยู่แล้ว นะย่างเมื่อย ย่างเมื่อยแล้วก็มานอนใส่พัดลมเด้อเนี่ย ใช่ไหมแห้งๆแล้วก็ดิกหางนอนก็ดิกหาง นุ่งนิ่งนุ่งนิ่งนุ่งนิ่ง มึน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 ปุย ดื้อมึน นะ เอาเสียงเอียง เสียงอะไรเฮง เสียงอะไร ฮะ เสียงอะไรวะ เสียงอะไรวะ นั่นน่ะนั่นน่ะกระดิกหางกระดิกหาง แลมโบไปอยู่หน้าบ้านไปเบิ่งนกบ่เข้ามาเลยพี่น้องแต่จะเอาไปแล้วไปอีกแล้ว เดี๋ยวล่ะ ย่าง ย่างอ้อมบ้าน <laughs> ยังอยู่ท่าเก่าเอ้ยงามตักกะวันเอาแล้วใครเนี่ยนะ วันนี้คือใครเนี่ย วันนี้คือใคร ฮะ ตอนนี้คือใครเนี่ยก็มาแอบนอนมุดอยู่ตรงนี้เห็ดตา อะไรใครเนี่ย ถุงเงินเหรอ ให้ถุงเงินไหม เห็ดตา <laughs> ไปละจ้าเพื่อนๆคลิปนี้แค่นี้ก่อนนะจ้า เจอกันคลิปหน้านะคะขอบคุณที่เข้ามารับชมน้องๆจ้า ขอบคุณจ้า